นี้ก็จะมาสอนทำกับดักเล่นๆ ไม่อันตราย นั่นเองไม่ตกใจ นี่ ที่กดป๊อปแปะ เห็นไหม แล้วพอประตูนั้นมีขึ้นมา เขาได้เดินเหยียบ แปะ แปะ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  ดิคิ นี่ดูนะ กับดัก ดังมากไว้แกล้งคนอื่นได้ เก็บหมอนก่อน โอ้ย นี่ นี่นะ นี่เปิดออกมา ไม่โดนด้วย เปิดปุ๊บ เดินเข้ามา แปลก ออกไปอีก แปลก
ขออภัยในความ
นี่ของ ที่กดบล็อกแม่เอง
เนื่องจากอยู่ในช่วงวันหยุด จึงทำให้การขนส่งล่าช้า
นี่ก็ประมาณนี้ กับดักที่ทำได้ง่ายมาก
ที่อยู่ของคุณลูกค้าอยู่ค่อนข้างไกลด้วยครับ
เดินมา แปะแปะแปะ ก็ดี กลับมาแค่นี้แหละบาย บายวันดี